ธรรมดาเขาก็ไม่ได้มาตื้อนี่นี่เขาตื้อนานมาก ทางวัดเราก็ปฏิเสธไปหลายรอบว่าเราไม่ได้ให้ใครสร้างไง เพราะว่าแต่ละคนที่มาสร้างนี่เราก็กลัว เพราะมันมีประวัติมาแล้วว่า มาสร้างแล้วแฝงด้วยผลประโยชน์ซะเป็นส่วนใหญ่เราเข้มงวดมาก
คือพี่บอยเนี่ยเขามีความตั้งใจมานานมากๆแล้วหลวงปู่บอกว่ามันไม่มีเรื่องบังเอิญบนโลก อยู่ที่เจตนาอยู่ที่ความตั้งใจของผู้สร้างด้วย ว่าเจตนาบริสุทธิ์จริงหรือเปล่า ตอนนี้อาจจะถึงเวลาให้พี่บอยมาจัดสร้าง
ในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นที่ผมกำลังจะสร้างในปีนี้นะครับ เนื่องจากพระในดวงใจของผมเนี่ยต้องบอกว่าผมมีหลายองค์ แต่พระที่ผมชอบมากที่สุดก็คือหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ หลวงปู่ดู่วัดสแก แต่ถ้าเป็นฆราวาสเนี่ยเขาเรียกว่าอาจารย์เฮง ท่านจะสร้างเหรียญพรหมต้องเรียกว่าเป็นสุดยอดของพรหม ในประเทศไทยเลยนะครับ ก็คืออาจารย์เฮงถือว่าในคราวนี้ได้มีโอกาสจัดสร้างทั้งหลวงปู่ทวด ซึ่งเป็นเกจิที่ผมเก็บไว้เยอะมากเลยนะครับ หลวงปู่ดู่นะครับ รวมถึงอาจารย์เฮงในคราวเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับผม แล้วก็เป็นเรื่องที่ นักสะสมสำหรับคนที่ชื่นชอบในวัตถุมงคลที่ผมจัดสร้างเนี่ย ผมว่าสามองค์นี้ในคราวนี้ไม่ธรรมดาครับ
อาจารย์เฮงท่านเป็นฆราวาสแล้วก็ ชำนาญในสรรพวิชานะครับของสายวัดพระญาติท่านเคยบวชแล้วก็หลังจากที่ลาสิกขาออกมาแล้วก็เป็นฆราวาสซึ่งมีชื่อเสียงมากในยุคหนึ่งแล้วก็สร้างเครื่องรางนะครับที่มีชื่อเสียงมากมายทั้งเหรียญพรหมที่คลาสสิกมากๆทั้งสามรูปแบบทั้งจะเป็นเหรียญอาร์มเหรียญรูปไข่แล้วก็เหรียญรัศมีพรหมนะครับถือเป็นเครื่องรางนะครับอันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับ
อาจารย์เฮงนะฮะแกเป็นอาจารย์ศักดิ์อาจารย์ศักยันต์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ดนตรีด้วย แล้วก็พวกศิลปะ ทั้งงานวาดงานเขียนแล้วก็พวกแกะสลักพวกงาแกเป็นหมดเลยครับ แล้วก็เรื่องคาถาอาคม โอ้โหก็ระดับ พวกข้าราชการใหญ่ๆพวกคณะปฏิวัติในสมัยก่อนนะฮะ มาที่นี่หมด มาเป็นลูกศิษย์ท่านและแกสักเนี่ยสักได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่คือตำราสักที่เคยเห็นที่เคยศึกษานะครับไม่ได้สักให้คนทั่วไปถ้าเป็นโบราณผมคิดว่าคือสักระดับแม่ทัพในกอง แต่ชาวบ้านจะไม่สักให้ จะเป็นลักษณะนั้นอาจารย์เฮงก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกันถ้าหลวงพ่อกันเนี่ยผมว่าถ้าถ้าเบอร์ต้นๆของประเทศไทยท่านก็ติดเบอร์ต้นๆของประเทศไทยหลวงพ่อกันท่านเรียนจากวัดประดู่เหมือนกันนะครับ ที่เรียนกับหลวงพ่อกันนะฮะก็คืออาจารย์เฮงก่อนหลวงปู่ศรีหลวงปู่ดู่เราก็เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องหลวงปู่ศรีอ่อนกว่าอาจารย์เฮงไปสิบปีหลวงปู่ดู่ก็อ่อนกว่าหลวงปู่ศรี น่าจะเป็นสิบปี
อาจารย์เฮงท่านเกิดในตระกูลที่มีตังค์คนบ้านหันตารู้จักตระกูลอาจารย์เฮงหมด อาจารย์เฮงได้ไปเรียนปีนังไปร่ำเรียนวิชาที่ปีนังสมัยก่อนก็มีแต่นักเรียนทุน ทุนหลวงถึงได้ไปเรียนต่างประเทศ
แต่แกก็ไม่จบนะฮะเรียนไม่จบแกน่าจะชอบทางสายเวทนี่มากกว่านะฮะผมว่าในคติสมัยก่อนผู้ชายนะฮะอย่างน้อยนะฮะเรื่องคงกระพันเรื่องหนังเหนียวเมตตามหานิยมเนี่ยมหาเสน่ห์เนี่ยทุกคนใครก็อยากมีนะฮะ โดยเฉพาะอาจารย์เฮงแกไม่ได้มีเมียคนเดียวนะคนสุดท้ายที่แกอยู่เนี่ยฮะที่มาลอยเรืออยู่หน้าวัดสแกเนี่ยไม่ใช่เมียคนแรกนะฮะคนสุดท้ายสุดเนี่ยที่อัฐิแกอยู่เนี่ยคือตรงวัดขนอนมีตระกูลเขาก็ยังอยู่ครับนามสกุลก็ยังใช้นามสกุลเดิมนะฮะส่วนมากแกจะชอบมาอยู่ที่กุฏิปู่ศรีในยุคสมัยที่ที่แกยังอยู่ตรงหน้าวัดสแกนะฮะเรือแกอยู่หน้าวัดสแกแกมาจัดพิธีพุทธาภิเษกที่นี่แกรู้จักกับหลวงปู่ศรีซึ่งหลวงปู่ศรีเป็นศิษย์น้อง สมัยก่อนแกจัดพิธีมหาจักรพรรดินิมนต์พระร้อยแปดองค์คือลงพิธีมหาจักรพรรดิคือที่โบสถ์นี้หลังนี้ลงตะกรุดก็ลงในนี้เสกพรหมก็เสกที่นี่นะฮะ แล้วที่เราเห็นในผ้ายันหรือในวัตถุมงคลต่างๆส่วนมากแกจะใช้ในบทของรัตนมาลา รัตนมาลาก็คืออิติปิโสแต่มันตัวเต็ม ถ้าเราสังเกตเหรียญอย่างรัศมีพรหมเนี่ยแกใช้บทนมัตโต หรือจะใช้บทอะไรส่วนมากจะอยู่ในบทรัตนมาลาแม้กระทั่งเครื่องรางต่างๆก็จะเป็นเน้นจริงๆเน้นในเรื่องของพุทธคุณมันจะเป็นลักษณะคือตามตำรับวัดประดู่เรานะครับ
ตามที่ผมได้รับฟังมาจากศิษย์ยุคเก่าๆนะครับเหรียญอาร์มจะไปอยู่กับบ้านเศรษฐีข้าบดีซะเยอะที่เจอมากกับแถวเดิมบางนะครับแถววัดสแกเนี่ย คลองวัดสแกก็จะเจอเป็นไม่รูปไข่ก็ข้าวหลามตัดซะเยอะนะครับ
พวกนั้นเขามีกำลังในการที่จะเช่าแต่กำลังที่จะเช่าเนี่ย ก็ไม่ได้แบบเยอะ คนหนึ่งก็เหรียญหนึ่งสองเหรียญ ในต่อปีนะเพราะมันไม่ได้ทำได้เยอะมากเพราะมันเป็นงาน handmade มันไม่ได้ศรัทธาอย่างเดียวแล้วได้อะ มันต้องใช้กำลังทรัพย์แล้วก็ต้องรอในรอบหนึ่งปีถึงจะมีทีหนึ่งถือว่าแบบเหรียญพระพรหมที่แพงที่สุดในประเทศไทย
เหรียญอาร์มเนี่ยนะครับทำก่อนทำก่อนเหรียญข้าวหลามตัดจริงๆอาร์มทำพร้อมกับรูปไข่ รูปไข่กับอาร์มเนี่ยคือเป็นบล็อกเดียวกัน รูปไข่เราจะฉลุออกจากรูปไข่มาแล้วมาติดกับอาร์มที่เป็นโล่ตัวองค์พรหมแม่พิมพ์เดียวกันหมด นะครับแต่พอเอามาติดกับโล่แล้วมันเหมือนจะใหญ่ถูกไหมฮะแต่องค์พรหมอ่ะ แม่พิมพ์เดียวกันมีแค่แม่พิมพ์เดียว เหรียญอาจารย์เฮงเนี่ยมีสองแม่พิมพ์เท่านั้น คือข้าวหลามตัด กับอาร์มหรือไข่เนี่ยมีแค่สองแม่พิมพ์แต่ว่าเราอาจจะไปติดเป็นไข่เป็นโล่แล้วแต่แต่ไข่ส่วนมากจะไม่ค่อยติดหน้าจะไปติดที่โล่มีแค่สองพิมพ์แต่ปั๊ม ไม่ได้ปั๊มครั้งเดียวเท่าที่สืบทราบประวัติกันมานะครับปั๊มหลายครั้ง จากลูกศิษย์รุ่นเก่าๆที่เล่ากันให้ฟังว่าเวลาจะทำอย่างปีนี้จะทำนะครับ ก็ใครจะจองก็จะเก็บตังค์มา อย่างสมมติเหรียญละร้อยยกตัวอย่างนะครับเหรียญละร้อย ก็ทุกคนจ่ายมาเหรียญละร้อยสมมติได้ห้าสิบเหรียญก็ไปปั๊มมาครั้งหนึ่ง บล็อกที่เก็บอยู่ยกตัวอย่างอย่างข้าวหลามตัด บางบางเหรียญมีขี้กาก บางเหรียญ ไม่มีขี้กากผิวตึง จานมีหลายรูปแบบจานจะเป็นยันตารางนะครับ ยันสี่ยันเทพ แล้วแต่ว่าท่านจะลงอะไรแต่ที่นิยมสุดจะเป็นตาราง ส่วนมากจะเป็นลายมือปู่ศรีเป็นหลักด้านหลังนะครับถ้าเป็นยันตาราง ถ้าเป็นอ่าพวกชาวบ้านก็เรียกยันแปดนะครับยันแปดก็คือขมวดแปดยันเขาเรียกโสรัตนมาลาอะไรอย่างเงี้ยครับการออกแบบของอาจารย์เฮงเนี่ยผมว่าแกได้แบบจาก ทางวัดประดู่ในรูปแบบแกผูกขึ้นมาครั้งแรกที่เป็นพรหมพรหมจริงๆพรหมวัดสแกเนี่ยเหมือนพรหมวิหารธรรมก็คือพรหมวิหารธรรมก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา และส่วนมากเราจะใส่พุทธคุณลงไป ถ้าอย่างกลางเหรียญอย่างข้าวหลามตัดเนี่ยรอบสี่เหลี่ยมนั่นคือพุทธสังมิก็คือไตรสนาคมพุทธังธัมมังสังฆังคาถาที่ใช้ในเหรียญส่วนมากอ่ะจะเป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณหรือบทต่างๆในเกี่ยวกับ คือทางศาสนาพุทธเป็นหลัก แล้วในสมัยนั้นยังไม่มีใครสร้าง ออกแบบครั้งแรกก็คืออาจารย์เฮงผูกยันขึ้นมาก็เป็นอาจารย์เฮงครับแต่อย่างเหรียญอาร์มส่วนมากจะเป็นจานด้านหลัง นะครับเหรียญอาร์มเหรียญไข่จะไข่อาจจะมีจานด้านหน้าด้วยหลังมีทั้งมีจานไม่มีจาน แต่ข้าวหลามตัดจานหลังทุกเหรียญ นะครับยันก็แตกต่างกันไปเขาจะนับเอาไว้ในเครื่องรางนะฮะพรหมเราจะไม่คือส่วนมากสมัยก่อนเขาจะบอกว่ามันเป็นเครื่องราง ในปัจจุบันก็ยังประกวดเนี่ยก็ยังเอาไปลงในเครื่องราง
อาจารย์เฮงเนี่ยนอกจาก ความชำนาญทางด้านสรรพวิชาที่เป็นที่เลื่องลือแล้วนะครับท่านยังมีความชำนาญในเชิงศิลป์เรื่องนี้มีความสำคัญมากเพราะวัตถุมงคลเนี่ยเรายอมรับเราต้องยอมรับว่ามันต้องแบ่งเป็นสองความสำคัญนะครับคือเรื่องพุทธคุณและพุทธศิลป์อาจารย์เฮงท่านเด่นทั้งสองสองทางเลยเหรียญอาร์มเนี่ยทำออกมาได้อย่างมีพุทธศิลป์ที่ค่อนค่อนข้างงดงามลงตัว แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเชิงช่างเนี่ยมีความประณีตและเป็นงานชาวบ้านที่มีเสน่ห์ลุ่มลึกในตัวพอจานอักขระเลขยันลงไปแล้วนะครับบางทีอาจารย์เฮงท่านจานเองบางทีหลวงปู่ศรีท่านเมตตาจานอักขระไปให้พุทธศิลป์รวมกับอักขระเลขยันที่มีความงดงามและมีความเข้มขลังในตัวเลยทำให้เหรียญของอาจารย์เฮงที่เป็นรูปอาร์มเนี่ยได้รับความนิยมเนี่ยมาตั้งแต่สมัยที่อาจารย์เฮงยังมีชีวิตอยู่มาจนปัจจุบันเลยครับทุกวันนี้หาไม่ได้ง่ายๆใครมีที่มีในครอบครองเนี่ยถือว่ามีบุญวาสนามากครับ
ถ้าในยุคหลวงปู่ศรีนะฮะหลังจากอาจารย์เฮงแกตายแล้วเสียชีวิตแล้วเนี่ยวัตถุมงคลต่างๆก็ มาตกอยู่กับท่าน
พระเครื่องของหลวงปู่ศรีเนี่ยถ้าเป็นพระพรหมแพงเลย
ปู่ศรีท่านจะ เน้นในด้านสรรพวิชา เครื่องรางและพระของท่านมีชื่อเสียงมาก่อนหลวงปู่ดู่อีกนะครับ